วันนี้ทางด้านกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยโดยคุณไตรศุลีไตรสรณกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็โฆษกกระทรวงมหาดไทยก็ได้เปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่กรมการปกครองโดยสำนักการสอบสวนและนิติการได้ยกร่างพระราชบัญญัติการพนันและได้ดำเนินการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนผู้เกี่ยวข้องเขาฟังมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกราคมจนถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ฟังเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่าประชาชนร้อยละ ห้าสิบหกจุดสองสี่ ที่ตอบคำถามแสดงความคิดเห็นเขาเห็นด้วยกับร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวมี สี่สิบสามจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เห็นด้วย ซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะเป็นการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีคาดว่าจะเข้าครม.ได้ก็คือวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งกฎหมายพนันฉบับแก้ไขก็จะเป็นยาแรงและก็ส่งสัญญาณว่ารัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยจะใช้กฎหมายบังคับอย่างจริงจังในการควบคุมการเล่นการพนันในทุกช่องทางอัตราโทษที่สูงขึ้นสำหรับผู้เข้าไปเล่นผู้จัดให้เล่นเจ้าของเจ้าของบ่อนเจ้าของสถานที่ผู้มีส่วนรู้เห็นโดนหนักหนักหมดเลยนะฮะลองไปดูนิดนึงว่าสาระสำคัญร่างดังว่ามีอะไรบ้าง ประเด็นแรกแก้ไขนิยามการเล่นการพนันและก็พนันออนไลน์ให้ทันสมัยขึ้นเหมาะสมกับสถานการณ์รวมถึงรูปแบบการพนันใหม่ๆนะครับแล้วก็มีการเพิ่มอำนาจของเจ้าหน้าที่นะฮะเพิ่มบทสันนิษฐานของความผิดนะครับเข้าไปดูวงพนันอายัดได้เพิ่มบทกำหนดโทษนะทีมงานดูข้อสี่เร็วๆก็ได้นี่นะท่านผู้ชมครับผู้จัดให้เล่นการพนัน on-site ก็คือเข้าไปเล่นจำคุกห้าปีถึงสิบปีจากเดิมสามถึงสามเดือนถึงสามปีนะฮะถัดมาผู้จัดให้เล่นพนันออนไลน์นะท่านผู้ชมอันนั้น on-site อันนี้ออนไลน์ก็คืออินเทอร์เน็ตเจ็ดปีถึงสิบสองปีหนักกว่าเดิมจากเดิมนี้ไม่มีความผิดผู้เล่นการพนัน on-site ผู้เล่นนะฮะเข้าไปนี่จำคุกไม่เกินสามปีอันนี้เท่าเดิมผู้เล่นออนไลน์จากเดิมไม่เคยมีโทษตอนนี้จำคุกหนึ่งปีถึงสามปี